ก็ต้องลงไหม
นี่
ปลายัง
ปคอ
อากาศก็คือ ติดลบแปดสิบองศาเวอร์
ปลาขอห้องมันอย่างก่อน เออ โดดโด
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะวันนี้โบจะพาทุกคนมาทำคลิปการใช้ชีวิตหนึ่งวันที่ต่างจังหวัดกับโบนะคะทุกคนก็คือว่า ฮะ
เสร็จยัง
ยัง
มาสิ
แป๊บนึง ยังถ่ายเปิดคลิปไม่เสร็จเลยพี่บอมเรียกแล้วอ่ะก็คือวันนี้โบจะพาทุกคนมาสูบปลากันนะคะทุกคนตอนนี้ก็สูบอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าเนาะว่าการสูบปลามันเป็นยังไงนะคะพี่บอมเรียกแล้วไปแล้วนะ น้ำแห้งเร็วเวอร์ ว่าต้องลงไหม เนี่ยเมื่อกี้น้ำมันยังมีเต็มอยู่เลยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนเสียดายอะโบลงไม่ได้เพราะว่าโบ มีรอบเดือนอะมาก็มาวันนี้ตอนแรกบอกว่าตั้งใจแบบว่าจะลงกับพี่วอมอะเออแต่ว่าแม่งลงไม่ได้อะเสียดายจัง นั่งให้กำลังใจข้างบนเอาแล้วกันเนาะ แต่ว่าเยอะจริง อุ้ย
นี่
ปลายัง
ปลาคอ
โอ
ปลาช่อ้น
เออก็ขืดอยู่ว่าภาษาไทยเขาห่องว่าหยังเมื่อกี้ก็ว่าปลาขอนเลยนะ
ปลาข้อนั่นแหละจ้ะ ไหนล่ะลงมาดู
หลายเติบ เราลีลา โดดโด เยอะมากเลยทุกคน เบิ่งแด่
โอ้โหโห โอ้บ่เป็นป่า เมียนไหมแม่
ว้าย
งูงูงู เข้าบาบ่
ระวังระวัง วิถีชีวิตแบบมาลายาอยากต้องยอมแพ้แล้วนะ แบบนี้ไม่ใช่แบบมาลายยาอยากแล้วทุกคนมันเยอะมากเลย
เธอแรกว่าสิเลี้ยงให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน
เราก็จะ ก็คือแบบว่ามันได้เยอะมากเลยนะคะทุกคน ที่เอาอันนี้จะเอาแค่ปลานิลกับปลา ปลาคอห้องมันอย่างก่อน
ทอนทอน
เออปลานิลกับปลาช่อน เอาไปเผาเนาะแล้วก็จะกินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ ตอนนี้ไม่ลงก็เหมือนลงแหละ เปื้อนหมดแล้วกางเกงนะ แม่เอาขึ้นไปแล้วเยอะมาก เดี๋ยวไปดูในถังกันค่ะ อากาศก็คือ ติดลบแปดสิบองศาเวอร์ เมื่อเช้าก็คือหนาวเวอร์ ตอนนี้ก็คือร้อนเวอร์เวอร์ ก็คือทุกคนเลี้ยง แม่กับพ่อเลี้ยงใส่อันนี้หมดเลยนะคะ เนี่ย แถบเนี้ยใช่หมดเลย เนี่ย ยาวไปถึงตรงโค้งตรงนู้นแล้วก็ อ้อมไปอีก โคตรเยอะ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำมันแห้งหมดแล้ว เหนื่อย วิ่งไปเอากระมังมา ไม่พอเวอร์ เนี่ยเห็นไหม ยังมีอยู่เลย ในขณะที่เราเก็บปลา แยงขึ้นไปดูข้างบน โอ้ my god ความหนาวเมื่อเช้าอยู่ใส่หึ มีไหมในเนี้ย ไม่ถึงงูนะมีไหม
ผู้เบาสัว
โอ้
โอ้ อุ้ย ยกยก อยู่อยู่ในนี่โคตรใหญ่เลย ตัวแบบใหญ่ได้นี่นะ
โอ้มาพี่แล้วให้มาพี่แล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้ ผมเป็นตะไลเข่าดิ
น้ำปั๊บ
อู
ได้อยู่บ่
้ เหม็งบ่านี่
แหมมันนี่
เงียงขาดปะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
ดำ ดำดำเฮ้ยดำ เบิดแล้วบ่
ไปแล้วไป
โอ้ย ใหญ่บ่
ให้ให้กล้องเบิ่งดูล่ะ
ใหญ่บ่ ปลาคือลายแท้ ปลาหยังเนี่ย
มี
วางมัน
มีโตหนึ่งโลครึ่งคนละปลาคอ
ปลาปลาคอ
ปลาคอจ้า นี่แหละเอิ้นว่าปลาคอ ท่าน ท่านไล่งามกว่านี้ปลาโดจ้า
เออก็สั่งขับน้ำมายาลาบ ทำไมเสื้อพันทวีแพงคะ
บ่ บ่ซื้อเบิด เป็นแสนก็เขาก็บ่ให้
ซื้ออย่างเป็นแสน
ซื้อปุ๋ย
มันวิ่งเข้าในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เอียนเอียน
มันวิ่งอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
มีเก็ตนะเอียนคักคัก
ปู เอียนมีเกตเด้อ งานมาเดี๋ยวนี้ เขาถิ่มกล้องลงไปได้อยู่บ่
บ้า
เอาแบบ ทายอินเนาะ
โอ้เอาเอาลูก คันดูหลาย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยยังออกได้อยู่ โอ้ยแค่อุ้ยยก ไปไปทั้งคุณไป
คือมีแต่บักเฮียนตะแลนมานะ ปาด
เห็นอยู่บ่
ขู่มัน
ปาด
โอ้บัลละหูจักเงินมันเนาะ
นี่คือภาพจริงไม่ใช่การแสดง
เข้ากันอยู่บนกระจกเมื่อกี้
ซ้ำๆกันแม่นะ
น่าสงสารน้องเขานะคะ นั่งเห็นยังหมอ
เอ้าปลายัง
นั่งจ่อปลาครับ
เข้าอีกแล้วบ่
ปลา
เอ้า พวกเขาพูดผู้เฉย
แหลนออกคุณแล้ว
ออกกลางหน้าออกหลังเฉย มือคือบนเหนียว
มันมาขืดว่าเธอหยอกมันเสยเดี๋ยวนี้นะ
ขุดปลาหยัง
ปลานิล
ไล่ขุดปลามันบ่มีคู่เถอะ
นั่งเป็นกำลังใจให้อยู่เทิงๆนะ
ใช่แล้ว ข้างหลังแมน
ดูเพิ่นมาแล่นไปทางพอ นำหมอกกลางๆ
น่าจะไปทางพ่อแล้วมั้ง
แค่ร้อยเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่ทัน
ไปเรื่อยๆ
พูดได้พูด
ไล่ไปหมกแคบๆนะ อุ้ยเตรียมเตรียม ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ยเต้นตามขาไปเลย
เดี๋ยวนะนี่นี่แม่แม่ปีนแล้วนี่นี่นี่ โอ้โห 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 มันคือสิแข็งแกร่ง
ตัวนั้นเด้ตัวไหนตัวนึง นี่สอง
พูดแล้วแล่นไปพูดแล้ว
นี่เด้แลนบนอยู่ในปี
ปลาหมอครับ ปลาเข็งครับ
ปลาเข็งครับ พระเจ้าเลยครับปลาเข็ง
ไปจามกินตำบักหุ่งคือสิแซ่บ
เออแซ่บแล้วล่ะ
เมนูแรกของเรานะคะทุกคน ต้มหัวปลา ไข่ปลาก็มี โบหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน ปลานิลจ้า สองตัวใหญ่ๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือโบอีกทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็มาสูบปลา ทำกับข้าวกินที่นาเนาะเออนั่นแหละ ก็ อิ่มแล้วอิ่มนานแล้วด้วย แล้วก็ ลืมปิดคลิป ก็มาปิดตอนนี้เลยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า อุ้ยทำไมเย็นจังเลยอะ
อากาศกำลังหนาว
เออ คลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปประมาณอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ไง เออปอก็จะมีคลิปประมาณนี้เยอะหน่อย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนโบจะมาถ่ายคลิปอะไรให้ดูก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ท้องนาของฉัน นอนก่อนนะ
บ๊ายบาย